เกาะติดสถานการณ์ข่าว INNNEWS Roundup
สิบสองนาฬิกาสี่นาทีที่ประชุมสปก.สบค.จ่อชงนายกรัฐมนตรีพิจารณาร่างมาตรการแปดข้อคุมโควิด สิบเก้า ขอลดการเดินทางงดนั่งรับประทานอาหารในร้าน สิบสองนาฬิกาสิบหกนาทีกรุงเทพมหานครสรุปยอดผู้ติดโควิดตั้งแต่ ยี่สิบ ธันวาคม หกสาม ถึง สอง มกราคม หกสี่ รวมแล้ว หนึ่งร้อยแปดสิบสอง ราย เผยไทม์ไลน์ผู้ติดเชื้ออีก สิบเจ็ด ราย สิบสองนาฬิกาสามสิบสามนาทีสุวัจน์เชื่อเศรษฐกิจไทยปี หกสี่ โตร้อยละสี่ถึงร้อยละห้าในรัฐบาลปรับเพดานหนี้สาธารณะหากโควิดรุนแรงพร้อมให้กำลังใจนายกในการแก้ปัญหาชาติให้ลุล่วง ล่าสุด สิบสองนาฬิกาสี่สิบเก้านาทีโฆษกพลังประชารัฐบอกปีใหม่แล้วอยากเห็นนักการเมืองทำงานสร้างสรรค์เป็นที่พึ่งของประชาชนเลิกวาทกรรมที่ทำร้ายกัน
เกาะติดสถานการณ์ข่าว INNNEWS Roundup